สวัสดีสวีดัสครับผม สวัสดีผีเลียหัวครับผม โอ้ย มื้อนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ วันเสาร์ที่ 15 เมษายนนะครับเนาะ ผมสิทำท่าแหย่ไข่มดแดงให้ผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ นี่เขาเรียกว่าทำท่านะครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหล เขามีแต่เอาแท้ ผมทำท่าครับ นี่นะครับผม อาวุธคู่กายครับ ไม้ซาวครับ ไม้ซาวครับ กะต่า กะต่า โอ้ย กะนี่มีกะต่าหมากครับผม <laughs> กะต่าหมากยายจันทร์ นี่เขาว่าซอกตาหมากนะครับนี่นะ กะต่าหมากมาแหย่ไข่มดแดงครับผม มาลุ้น มาลุ้นครับผม อันนี้คือการทำท่าแหย่ไข่มดแดงครับเนาะ โอ้ สาวส่ำน้อย โอเคครับผม ผมสิลุยนะครับ ทำท่านะครับ นี่คือว่าทำท่านะครับ <laughs> โอ้ย อยากอายจัง เดี๋ยวครับเนาะ หัวผมอยู่ทาง เนี่ยครับ อยู่ทางนี้แหละ อันนี้คือการทำท่านะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย แดดครับ แดด แดด หัวผมเห็นทางนี้นะ บู๊ ทางนี้ครับ ปากยางสูง โอ้ จะได้เอาเสือแล้วผม อันนี้คือการทำท่านะครับ <laughs> บ่ไปเอาแท้ บ่ไปเอาอีหลีได้ทำท่าครับผม ผมหาฮังก่อนครับเนาะ ผมว่า โอ้โห ครับ คือเรื่องกันนี่ ผมเห็นฮังหนึ่งนี่ ลองครับเนาะ ลองมือดูครับ อันนี้คือการทำท่านะครับผม <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหล ครับเนาะ ไอ้ผมสิลองตั้งกล้องนะครับเนาะ ทำท่าแหย่ไข่มดแดงมันก็น่า มันเป็นยังไงวะเนาะ เบิ่งนะครับ มาลุ้น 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 มาเชียร์ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ เน้ย เป็นไดจังบ่ของ นะครับ ฮังอดปวดด้วยครับเนี่ย อันนี้นี่การทำท่านะครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลครับ อ่ะ ลองมาครับเนาะ โอ้ย นี่ครับผม ทำท่าแหย่ไข่มดแดงครับผม โอ้ แม่สาวคือยาวเถอะเนาะ มันเป็นจะได้บ่เนาะ เป็นจะได้แก่บ่เนาะ มันเนาะ นี่ครับ เห็นไหม นี่กะต่าครับ กะต่าหมาก ยายจันเขาเรียกซอกตาหมากครับ โอ้ ลองมือดู โอ้ ทางอยู่อย่างสูงครับ เดี๋ยวหลายๆ ฮังมันก็น่ามาหามาได้แก่ครับเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับ ลอง ลอง โอ้ เป็นไงมันก็น่า ว้าย โอ้ เป็นต้องว่าเป็นแย่หรอครับ บ่มีใครเลย บ่เป็นหยัง รอฮังใหม่ก็ได้ครับเนาะ โอ้ย ครับ ฮังอยู่สูงๆ ผมสิขึ้นลงไม้แหย่ดีบ่ครับ คุณผู้ชมครับมา เดี๋ยวซ่อมมันก็ได้ โอ้ ครับ ฮังหนึ่ง ฮังหนึ่ง นี่คือการทำท่าแหย่ไข่มดแดงครับผม ลองมากันนะ ถ้าไม่ได้แก่นะ ก็ถือว่า อ๋อ ครับผม คันบ่ได้คือว่าการทำท่าแล้วก็ได้ก็คือเอาแท้ครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล อ๋อ ตังบ่ขอมีไข่ครับ มีไข่ เอาแล้วเป็นได ขึ้นโกโก้ก็ว่า เป็นไง หาทังไข่มดแดงครับ นี่กำลังทังครับผม อ๋อ รังแรกผ่านไปครับผม อาจจะได้แน่บ่ได้แน่ก็เดี๋ยวว่ากัน นั่นคือการทำท่าครับผม โอ้ ทางนี้ โอ้ ครับ นะครับ เราต้องรอลุ้นนาทีสุดท้ายครับเนาะ โอ้ย ครับ ชีวิตมันแย่ มันไม่ได้แก้ของครับ วันนี้มันเลยไม่เลื่อนครับ พูดไม่เลื่อนเลยวันนี้ เอาเสียวรูต่อไป รังต่อไป โอ้ย รูเพิ่นนะ นะครับเนาะ ไปลองห้องข้างต่อไปครับเนาะ พูดไปอยู่ไปอำดอยพุ่น เอามาครับเนาะ อันนี้คือการทำท่าแหย่ไข่มดแดงครับผม เอาแท้ทำท่าครับ ทำท่า คันได้อีหลีคือคันได้ก็จังว่าเอาแท้ครับเนาะ คือตาสมน้อย ครับผม เอาละ สิกินบ่กินก็ดูดิของเบิ่งนี่ครับนี่ล่ะ เฮ้ย โอ้ เพิ่นแหย่เบิดแล้วครับนี่ โอ้ มันพูดเพลงว่าถึงแสงแหย่เบิดบ่ครับนี่แม่ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังครับ ทำท่าเนาะ โอ้ โอ้ ไม่ได้เอา ได้เสีย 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 มีการได้เสียเกิดขึ้นแท้ครับผม นั่นแหละ อื้อหือ โอ้ ไม่ ไข่แตก ไม่ ไข่ดังโคบๆ ครับ เอาละ เลยมีการได้เสียเกิดขึ้นนี่ไม่ดี เป็นไงครับ ผมเก่งปะ เป็นไง เจ๋งปะ เจ๋งวะ แหย่ไข่มดแดงครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล เอาละวะ บาดนี้ พี่ชักน้องชัก พี่สาวน้องทางพัวผ้าพัวผ้านะครับ แล้วก็ได้แก้ครับผม โอ้ ไม่ได้จอละบัด อ๋อ นี่ครับ รังนี้ เอาสินะครับ เฮามาจอบมาดูผลงานกันแรกเนาะครับเนาะ สิได้แก้คือบ่ได้แก้ของแล้วมื้อนี้เนาะ เอาให้มันสิไข่ มันต้นมันสิไข่ มันสิเป็นไข่ปรากหรือไข่อะไรนะครับเนาะ มาดู มาดู มาเชียร์ มาชมครับผม เอา เอาครับ เดี๋ยวว่าจะสองพ่อสองแม่นี่ครับ เที่ยวสองแย่ไข่มดแดงผม อ่ะ ลองมา โอ้ เฒ่าแต่แข้ว แอวยังดีครับผม นี่ครับ ลุ้น ลุ้นได้บาท ลุ้นได้บาท ทำทำ ทำทำทำ เพิ่นว่าเนาะ โอ้ เอ้า บ่อยากปากครับ บ่อยากปากครับ บ่อยากปาก ไม่ อันนี้ไม่ แค่ทำท่าแหย่นะครับ นี่ดูครับ ดู ดู นั่น เป็นไง เป็นไง จังบ่ของ เว้ย น้ำตาจะ โอ้ย นี่คือการทำท่านะครับ ไม่ใช่เอาจริงนะครับผม เป็นไง ภาษาต้นไม้เจ๋งมา นี่ ให้มันคักๆ ผมที่ทำท่าครับ ว้าย ไม่ใช่ได้แก้ เป็นไงครับผม สวัสดีพี่เรียหัวครับผม